ขอบคุณมากค่ะอุ้ยไม่ใช่ฉันแล้ว
ไม่ถึงสามสิบวิเลย
ฉันไม่เป็นอ่ะแกฉันหลอกคนไม่เป็นแล้วทำไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
เออ ดีกรีนางงามค่ะคุณแม่ค่ะ
อดีตแล้วนะคะแต่ก็ยังมีมงอยู่ตั้งแต่ปีสองห้าสามศูนย์ปีนี้สองห้าหกเจ็ดเขาเรียกถ้าเป็น
อ่ากี่ปีคะ
เพิ่งเกิดเลยแม่
เอ่อ ถ้าเป็นช่วงแล้วก็กดไม่ลงนะ
อืม
อยู่มานานแล้ว
อ่ะวันนี้แม่แม่มารับรางวัลค่ะแม่พูดรางวัลนิดนึง
ใช่แล้วค่ะเรียบร้อยนิดนึงอีกแล้ว
อ่ะ
พูดถึงรางรางวัลนิดนึงแม่ให้เกียรติรางวัล
อ๋อ นึกว่าเรียบร้อยอีกแล้วนะคะขอเป็นตัวเองเถอะค่ะดีที่สุดแล้วนะคะหลอกลวงใครไม่เป็นจะบอกว่ารางวัลที่ได้เป็นรางวัลธุรกิจอาหารเสริมดีเด่น
อืม อืม
อืม
Honey Q The Flowers ค่ะ
เยอะ
เพราะลดจริงเห็นผลจริงปีนี้มารับปีที่สองแล้วปีที่แล้วก็รับ Honey Q
อืม
ปีนี้ก็ The Flower เพราะว่าเราลดจริงเห็นผลจริงแล้วก็คือจะบอกว่าทุกอย่างไม่มีอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าตุริเย่อะเข้าใจ
อ๋อ
อืม
ไหมคือแม่กินมานานแล้วแล้วมันลงจริงๆสามารถแต่งชุดอย่างนี้ได้สามารถถ่ายชุดว่ายน้ำได้เห็นไหมคะล่าสุดเนี่ยนะคะถ่ายกันเองก็ไม่วายโดนด่าเนาะเออก็ไม่เข้าใจ
อืม อ่าคนด่าอะไรยังไงบ้างคะ
มีมีคนไม่ชอบเราก็มีมันเรื่องปกติวงการ
อืม
อันนี้คือเข้าไปเลย
บันเทิง
ค่ะเข้าแล้วค่ะ
อืมเข้าแล้ว
เข้าแล้วค่ะ
มันเข้าเร็วมากเหรอคะ คือจะบอกว่าแบบว่าจริงๆแล้วอะ เราไปถ่ายเล่นเพราะด้วยอายุห้าสิบเจ็ดลองคิดตามนะคะทุกคน
อืม ค่ะ
เมื่อคุณอายุห้าสิบเจ็ดแล้วคุณหุ่นได้อะคุณอยากถ่ายไหมอะชุดว่ายน้ำอะ
อืม ค่ะ
เออ
แล้วเราถ่ายเล่นกันเองเราไม่ใช่แบบ two-piece แบบโป๊เปลือยแบบโอ้ว้าวนั่นนี่ไม่ใช่มันก็แค่นั้นมันเป็น
อ่า
one-piece แล้วก็ผูกเอวด้วยแล้วก็ซึ่งถ่ายเล่นกับเพื่อนๆ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็แบบ อยู่หัวหินก็มองซ้ายมองขวาคนก็ไม่ได้เยอะ
อืม
อ่า
มีคนอยู่ทะเลไม่กี่คนก็เลยเออเออกล้าถ่ายอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ถ่ายมาปั๊บก็อยากลงไง
อ่า
บอกว่าเออนี่ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตั้งแต่ถ่ายหนังสือวอลลุ่มอ่ะตั้งแต่เป็นนางสาวไทยแล้วถ่ายวอลลุ่มแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลย
โอ้
อืม
โห
จริง
วอลลุ่มยังไม่เกิดเลย
จริงเออใช่วอลลุ่มไม่เกิดเลยทีวีพูอย่างเงี้ยนานแล้วแล้วก็ไม่เคยถ่ายอีกเลยแล้วอยู่วงการมาขนาดอายุห้าสิบเจ็ดแล้วเราเอาผอมลงเราก็อยาก
อืม ค่ะ
อ่า
ใส่ซื้อชุดว่ายน้ำมาใส่เล่นๆอุ้ยมันก็ได้อยู่นี่หว่าก็เลยลงไปถ่ายถ่ายปั๊บก็มีแบบว่าบรรดาป้าข้างบ้านอ่ะ
อืม ค่ะ
เออมาสาระเราตลอดเลยนะคะ
อ่า
อ่า
ป้าข้างบ้านเนี่ยนะคะเขามาบอกว่าแบบอุ้ยอีแก่แบบทำไมถึงได้แต่งชุดแบบนี้ทำไมยังกล้าไม่เข้าวัดวัดพระอินทร์คือไม่รู้วัดพระอินทร์เขาอยู่ที่ไหนด้วยนะคะ
อืม
เออเขาชมแม่ไง
อืมไม่
อืม
เออเขาชมไงชมไปหาพระอินทร์ไงไปหาอะไรของเขาไม่รู้เราก็เลยงงเราก็อ่านอ่านแล้วเออช่างมันเถอะ
ค่ะ อืม
มันเป็นปกติค่ะของวงการบันเทิง
ค่ะ
มีคนรักก็มีคนเกลียดแต่จะบอกผู้ที่เกลียดหรือผู้ที่ไม่ชอบเอ้ว่าเลื่อนผ่านไปค่ะ
อืม
ไม่ชอบดิฉันนะเลื่อนผ่านไปไม่ต้องมาคอมเมนต์นะคะอยู่หลังคีย์บอร์ดไม่ต้องค่ะไม่ต้องนะคะมาเจอเลยมาเจอ
อืม
แต่แม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์
เลย คนส่งมาให้เยอะมากเลยและสักครู่เดียวเราก็เฉยๆไปค่ะเราก็ลงให้ดูว่าแบบเฮ้ยเจอดราม่าเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวแฟนคลับเรากระหน่ำแน่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆค่ะไม่ต้องพูดเลยเลยค่ะ
อืม
แฟนคลับเราไม่ชอบคนที่มาด่าเราว่าเราอยู่ของเราดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็หายไปแล้วค่ะสิบคนนั้นป่านนี้ตุริเย่ไปแล้วมั้งคะเพราะว่า
ค่ะ อย่างเอชุติมาเนี่ยยอมเหรอคะในเมื่อเขาด่ามา
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามีแฟนคลับหลายคน support อยู่ค่ะก็ support พันพันพันกว่าคนแล้วค่ะตอนนี้ก็เขาก็ช่วยกันเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อืม
และที่เขาถามแม่ว่า อายุเยอะแล้วจะโชว์เพื่อนแล้วแม่อยากบอกไหมคะว่าเพื่ออะไร
อายุเยอะจะโชว์เพื่ออะไรเพื่อตัวเองนี่แหละค่ะทำไมเหรอจะเก็บไว้สักครั้งในชีวิตแล้วมันเป็นยังไงคะ เข้าใจปะ
อืม
อ้าวลองดิลองผู้หญิงอายุห้าสิบเจ็ดอ่ะแล้วแบบว่าได้หุ่นอย่างนี้ได้ถ่ายแบบเนี้ยมันก็เก็บไว้เพื่อดูดูตัวเองอ่ะตัวเองจะแซยิดอยู่แล้วอ่ะมีรูปเก็บไว้กับตัวเองแบบว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตมันก็โอเคปะไม่ใช่ว่าอยู่ดีถ่ายพร่ำเพรื่อเข้าใจไหมเดี๋ยวเธอเห็นแซ่บกว่านี้ค่ะสิ้นปีนี้สวิตเซอร์แลนด์
อืม อืม อุ้ยมีอีก
เย้
มีอีกเหรอคะ
อ่ะไหนๆจะด่าก็ตามไปด่าให้ถึงที่สุดแล้วกันนะรับรองแซ่บไปถ่ายสวิตเซอร์แลนด์เลยจ้ะ
<laughs> อืม คิด
แม่หลายคนบอกว่าหุ่นแม่จริงเปล่า retouch เปล่า เอ ไอ หรือเปล่า
หุ่นจริงค่ะ เอ ไอ คงดู
<laughs>
แหมไม่เป็นหรอกดีแล้วไม่ค่ะเอวเป็นเอวนะคะทุกอย่างของแท้หมดไม่ต้องเออง
อ่า
เอไอ แล้วค่ะนะคะอายุอย่างเงี้ยแล้วลดได้ขนาดนี้จากแปดสิบสี่หรือห้าสิบแปดเนี่ย
อื ม
อุ๊ยเท่าหนู
ก็ไม่ต้อง
อืม
เลย
ไม่ต้อง
<laughs> กา
แกดูสายตาเลย
เราจะมีแบบถ่ายจริงไหมคะแบบถ่ายเป็นงานซีเรียสอะไรเงี้ยอืม
นั่นแหละ ถ่ายเป็นงานจริงๆเลยค่ะสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์คือถ่ายจริงจังมากอันนั้นคือไม่อันนี้ถ่ายเล่นอันนั้นคือถ่ายจริงจังมากอันนั้นคือแบบไปดูได้เลยไปติดตามได้เลย
อ๋อ ค่ะ คิดคอนเซปต์ไว้ไหมแม่ว่าคอนเซปต์ยังไง
ไม่บอกหรอกบอกแล้วไม่ตื่นเต้นดิ
เปลือยหมดเลยไหมคะเปลือยหมด
นิดนึงแม่นิดนึงเปิดเปิด
โอ๊ยไม่เปลือยไม่เปลือยไม่เอาอายเขา
เลยไหมคะ
เปิดระดับ
ค่ะ
พอแล้ว
ไหนแม่เปิดระดับไหนระดับแม่แล้ว
ก็ต้องติดตามดูเอง
เอาล่าง
อืม
จะมา
หรือบนนี้ก่อนแม่
ไว้
<laughs>
<laughs> ไม่เอาล่างไม่เอาบนแต่ต้องมีอะไรพิเศษอ่ะ
อ
เอ
เออเธอื
ม
อ
ฉันเล่าให้เธอฟังฉันก็ไม่ตื่นเต้นแล้วเธอไม่ตื่นเต้นจะเป็นความลับได้ไง
พอถึงสิ้นปีหนูตื่นเต้นใหม่
นะเออเอออย่างนั้นดีกว่าไปตื่นเต้นไหม
อืม จองแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วสวิตเซอร์แลนด์
อ่ะจบเรียบร้อยแล้วค่ะก็จองแล้วบินวันที่วันที่แบบว่ายี่สิบเจ็ดไหมยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหรือยี่สิบสามยี่สิบสามพฤศจิกาไปทั้งหมดสิบห้าวัน
อ๋อ ช่างภาพล่ะคะ เอาช่างภาพ
มีหมดแล้วค่ะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วค่ะที่นู่น
อื
แสดงว่ากระแสตอบรับของหุ่นเราดีมากเลยใช่ไหมครับ
ม
เราตั้งโปรเจกต์ไว้แล้วอะค่ะพฤศจิกาว่าเราจะไปเราก็เลยแบบว่าลองถ่ายเล่นก่อนว่าจะผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองถ่ายเล่นๆกันเองแต่วันนั้นอะที่สวิตเซอร์แลนด์คือการถ่ายจริงค่ะ
ค่ะ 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 แม่ตอนนี้โปรเจกต์เอ่อธุรกิจร้านของเรายังยังอยู่ดีไหม
ดีโอ้ยดีเลิศมากเธอบาร์
ยังไงบ้าง
<coughs> ฝากสาวหล่อแม่เอนะคะ
อืม
ทอมโฮสชื่อว่า Only Friends Bangkok ตอนนี้ขยายสาขาเป็นกำลังจะไปเปิดที่พัทยาอีกสาขาหนึ่ง
อืม
แล้วก็เปิดคาราโอเกะแล้วนะคะดังนั้นมีคาราโอเกะด้วยนะคะในร้านเดียวกันข้างหลังเราก็เหมาเจ้าทั้งซอยแล้วค่ะตอนนี้เราจะยึดซอยเขาแล้วนะคะเราจะยึดซอยขยายกิจการไปเรื่อยๆนะคะตรงในซอยนั้นใครจะเออไม่ทำกิจการอะไรเราจะขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะยึดซอยเขาแล้วค่ะ
ค่ะ อืม แสดงว่าผลประกอบการดีมาก
ดีมากค่ะดีมาก
ค่ะ
มีคาราโอเกะด้วย
ขึ้นแท่นเศรษฐีนีไหมคะแม่
ค่ะ
เศรษฐีนี
อุ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะยังเป็น
สาธุเลยแม่สาธุ
ยังเป็นองศาทุกใครบอกเป็นเศรษฐีนีนะถ้าไม่มีคนช่วยใช้เศรษฐีนีแน่นอน
อืม
อืม
เมื่อไหร่มีคนร่วมช่วยใช้ปั๊บโอ้ยไม่ไหวละ
อุ๊ย ตอนนี้ยังมีคนช่วยใช้อยู่เหรอคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่า
ตอนนี้โสดมากเลยค่ะเหลือเชื่อป่ะ
อ่าระดับเอ้ชุติมาโสดเหรอคะ
โอ้สองปีแล้วเหงามากเลยอะของขาด
และอยากให้คนช่วยใช้ไหมคะ
เออ
ไม่เอาดีกว่า
อืม
คือถ้าเกิดคนใหม่ที่จะมานะคะขอเป็นคนที่ขยันทำมาหากินช่วยทำงานเพศไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้แบ่งแบ่งเพศจะเป็นสาวหล่อก็ได้นะคะจะเป็นผู้ชายก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ขอให้เป็นคนที่ดีแล้วก็ช่วยทำมาหากินอ่ะ
อืม
ไม่ต้องมาแบบให้เราเลี้ยงอ่ะเออเรารู้สึกเราเหนื่อยอ่ะทั้งชีวิตแล้วอ่ะ
ค่ะ อายุต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
เฮ้ยตอนนี้มีอายุใหม่แล้วค่ะตอนนี้ตั้งไว้ในหัวเมื่อก่อนยี่สิบกว่าใช่ไหม
อืม
ปัจจุบันนี้ขอสามสิบกว่าสี่สิบก็ได้ค่ะ
อ่า
กำลังกรุบกรุบกรุบกริบกรุบกริบ
เพราะว่าเขา ไม่เขาโตแล้วเขามีความคิดเขาผ่านการเที่ยวความเจ้าชู้อะไรทุกอย่างแล้วก็ผิดถูกมาเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นมีความรู้สึกว่าเขาโตขึ้นอย่างนั้นดีกว่าเพราะยี่สิบกว่าโอ๊ย กำลังใจแตกกำลังเริงลากเลยอ่ะ
ไม่มีใครเข้าตามแม่เลยเหรอ
อืม
มี
เด็กในร้านหรืออะไรเงี้ย
มีแต่
ค่ะ
อุ้ย
เป็นเพื่อนกัน
อืมนี่ตอบแบบดาราเลยนะ
อืม เอาเป็นเพื่อนจริงๆ
<laughs>
ก็ยังไม่ได้กันแปลว่าเพื่อนปะล่ะเออ
อ่า
โอเค
เมื่อไหร่ได้กันเป็นผัวทันทีอ่าตอนไม่ได้ยังเป็นเพื่อนอยู่เออตอนนี้ก็เป็นเอาพูดเรื่องจริงอ่ะก็แกถามฉันตรงๆฉันก็ตอบตรงๆอ่ะแล้วทำไงอ่ะเออพูดแบบดาราก็เป็นเพื่อนกันนะคะเอ้ยอย่างเงี้ยเหรอเอาไม่เป็น
อ่า อืม อืม แสดงว่าช่วงนี้ก็ไม่มีได้กันกับใครเลยเหรอคะ
ยังไม่ได้กับใครเลยค่ะสองปีที่เหงามาก <laughs> สองปีที่เงียบเหงามากนะ
เราจะออนได้ไหม
อืม
ต้องเอาซา
แม่ถามงี้ดีกว่าแม่รวยขนาดนี้เนี่ยมีเพื่อนๆในวงการมายืมตรงยืมตังค์บ้างไหมคะ
เอามาแซะ มันไม่กล้าหรอกปากแม่จัดขนาดนี้ใครจะกล้า
จริงเหรอเอาคนอื่นเขาโดนถูกยืมกันแม่โดนไหม
ไม่กล้า ไม่โดนหรอกเขาเขาคงคิดแล้วว่าเอออีนี่มันต้องด่าก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คืออย่ายืมเลยค่ะเอามาเราให้เรายืมสักสองร้อยกันได้ไหม <laughs> ไม่อยากให้มีการยืมกันเพราะเพื่อนส่วนใหญ่เสียเพื่อนเพราะเรื่องเงินนะ
<laughs> อืม
จริงๆเพื่อนในกลุ่มเป็นอย่างนี้คือถ้าไม่มีอ่ะเอาจริงๆป่ะขอข้าวกันกินหรืออะไรก็ได้ดีกว่าดีกว่าจะยืมคือถ้าเราเราต้องมีศักดิ์ศรีของตัวเองอ่ะจริงๆนะคือไม่มีก็คืออดก็ได้กินมาม่าก็ได้อย่างเงี้ยอย่างสมมติแม่ไม่มีนะแม่จะโทรไปหาเพื่อนตัวเองหิวข้าวเงินยังไม่ออกเลยกินข้าวด้วยได้ไหมเพื่อนก็บอกมาบ้านเลยอะไรเงี้ยดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ อืม อื ม
ดีกว่าที่เราจะแบบ ไปยืมคือคือยืมไปยืมได้แต่เราก็ต้องคืนและทางที่ดีที่สุดเลยไม่อยากให้เกิดปัญหาคือไม่ต้องยืม
ค่ะ อืม
ขอก็ขอไปเลยห้าพันสองพันสามพันอะไรเงี้ยขอไปเถอะเพื่อนให้อยู่แล้ว
อืม อืม
มีแบบว่าเพื่อนๆฝากยืมไหม
ไม่มีหรอก เขารู้นิสัยเราสมมติว่ายืมปั๊บเราก็บอกว่าโอ๊ยแกฉันไม่ได้เกิดมารวยขนาดนั้นฉันโดนคนหลอกไปหมดแล้วเออก็พูดอย่างนี้
อืม อืม อืม
เราโดนหลอกไปหมดแล้วเราไม่เหลือตังค์แล้วพูดกับเพื่อนอย่างนี้
อืม
เขารู้ค่ะไม่มีไม่มีใครกล้ายืมเป็นคนตรงมากปากขนาดนี้ใครจะกล้ายืมอ่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แม่ขอถามถึงเรื่องที่มันยังคาราคาซังตอนนี้จบยังเรื่องรงเรื่องรถเรื่องบ้าน
อืม จบแล้วเพราะไม่ได้ติดต่อกันแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
มันผ่านมาจะสองปีแล้ว
อ่า
จนน้องเขามีแฟนใหม่อีกคนแล้วแฟนคนนั้นมาเปลี่ยนแฟนคนนี้เอารู้สิมีคนบอก
ค่ะ รู้ได้ไง
อ่ะเดี๋ยวเราไปติดต่อไงแม่
นี่ ฉันเจอฉันเจอล่าสุดที่ที่หนึ่งสถานที่เที่ยวกลางคืนที่หนึ่ง
เอ้ย ค่ะ อืม
เขาก็มากับอีกคนไม่ใช่คนนู้นแล้วก็บอกอ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ค่ะ ได้คุยหรือทักทายกันไหมคะ
เป็นประเด็นนะเป็นประเด็นไหมเนี่ย
โนค่ะไม่คุยค่ะจบแล้วจบเลยเชิดเลิศสวยค่ะ
อืม เออ
แสดงว่าแม่ก็ติดตามเขาเหมือนกันนะ
ก็อยู่ ไม่ได้ติดตามเขาเพราะเดินมาเจอมาเจอเสร็จแล้วก็
อืม
ทักทายไหม
ไม่ทัก
เออ
ไม่ทักสวยไงเดินผ่านสวย
อืม
แม่ไม่เห็นหรือว่า
ฉันเห็นเต็มเต็มตาเลย
แล้วเรื่องที่มันคาราคาซังล่ะเรื่องผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ของเราจบแล้วเพราะเราให้เขาไปหมดแล้ว
อ๋อ
มันเป็นเรื่องของเขาแล้ว
ค่ะ
การที่เราให้เขาไปทั้งรถทั้งบ้านคุณต้องรับผิดชอบเองเพราะเราจ่ายมาเยอะมากแล้ว
อืม อืม
ถ้าคุณ คิดได้จริงๆอ่ะคุณควรจะผ่อนต่อแล้วคุณก็ได้เป็นของคุณเอง
ค่ะ
แล้วผ่อนต่ออีกไม่เยอะแล้วอ่ะ
อืม
คุณได้เป็นของคุณเลยอ่ะ
อืม
เออแต่นี่คุณเลือกที่จะไม่ผ่อนต่อก็เรื่องของเขาเราก็ไม่รู้เรื่องเขาแล้วนะคะก็ไม่ได้อยากยุ่งอะไรก็จบไปแล้วสองปีคือไม่ได้ติดต่อกันเลย
อืม อืม
มันเป็นความสบายใจของกันและกันแล้วก็ ไม่พูดถึงการลับหลังไม่ว่าน้องไม่เอาเรื่องไม่อะไรจบเลยค่ะเป็น
อืม อืม
ตอนนี้
คนแมนแมน
อ่า
ตอนนี้ก็เลยคือว่าสวยแซ่บโสด
ใช่ค่ะโสด
หุ่นเป๊ะ
สบายใจมากก็ดูแลตัวเองให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเดี๋ยวก็จะไปดูแลตัวเองอาจจะล่าสุดจะไปทำหน้าอกค่ะ
อ๋ออีกแล้วเหรอ
ไม่จบสักทีอะ
ไม่จบก็ไม่จบก็อยากทำไง
อื
เอออยากทำอายุขนาดนี้อยากไปทำหน้าอกค่ะ
ม อีกกี่ซีซีคะ
อุ้ยเอานิดเดียวค่ะสองร้อยห้าสิบเพราะเรามีหน้าอกอยู่แล้วเอาให้มันแบบถ่ายชุดว่ายน้ำออกมาสวย
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อืม
เอาแบบไม่หนักอกหนักใจเนาะ
เออไม่ต้องแบบโหมามันเนี่ยแบกขนาดนี้ไม่ไหวเธอเปิดเปิดอย่างนี้ฉันไม่ไหวอ่ะเออเอาแค่แบบพอดีพอดีอายุเยอะแล้วอย่าไปทำอะไรเยอะเอาแค่พอดีไม่ให้มันดูแบบหย่อนคล้อยให้มันแบบสวยๆพอแล้ว
เรียกว่าจะอัพอึมเพื่อไปถ่ายเซ็กซี่ปลายปีด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
อื
เดี๋ยวรอชมนะแม่
ม
ไม่ได้ไม่ได้อัพอึมเพื่อจะมีแฟนเฟิร์นนะ
รอชม
ค่ะ
อัพอึมเพื่อทำงานนะครับ
อ่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคนบางคนไม่เข้าใจด่าอีกแล้ว
า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยดราม่าลงอีกแล้วแต่จริงๆอะดราม่าลงก็เฉยๆนะเพราะชินแล้วว่าอยู่วงการมาสี่สิบปีมันก็เป็นเรื่องปกติ จริงเป็นเรื่องปกติ
อืม
ของวงการบันเทิงมากๆดังนั้นฝากน้องๆดาราหลายคนเวลาที่แบบโดนคอมเมนต์ด่าไม่ดีแล้วแบบไม่สบายใจมาปรึกษาพี่เอพี่เอทำยังไงถึงอยู่ได้แบบเว้ยก็ไม่ต้องไปสนใจสิก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องอ่านก็ดีที่สุดคือคนรักก็มีคนเกลียดนะคะมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตคนทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นดาราคุณนักธุรกิจนักการเมืองหรือว่าจะเป็นนักข่าวสื่อมวลชนทุกคนโดนเหมือนกันหมด
อืม
คนรักก็มีคนเกลียดดังนั้นใครที่เกลียดเราอ่ะก็อย่าไปสนใจมันปล่อยมันไปนะก็ปล่อยไปแล้วก็เอาที่คนรักเราก็พอแล้วโฟกัสแค่คนที่รักเราพอจบแล้วเราก็จะสบายใจด้วยนี่คือจุดง่ายๆเลยทำไมถึงอยู่วงการได้นานข้อสำคัญต้องตาบอดหูหนวกและเป็นใบ้ก็คือไม่ยุ่งเรื่องของเพื่อนค่ะจริงไม่ยุ่งเรื่องของเพื่อน
มันไม่สนุก
อืม
มันไม่สนุก
ไม่ยุ่งเรื่องของเพื่อนดาราเลยใครเป็นอะไรที่ไหนอย่างไรช่างเขาอย่าไปยุ่งกับเขาน่าดีที่สุดแล้วจะอยู่วงการได้นานเพราะตัวเราเองเอาไม่รอดเลยอืม
อืม โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ